สภาวะเศรษฐกิจโดยส่วนใหญ่ทั่วโลกกำลังเข้าสู่สภาวะที่ถดถอยโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปนะครับรัสเซียก็มีการกู้ยืมมากขึ้นสภาวะถดถอยนี่เกิดจากสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธรวมทั้งสงครามพลังงาน กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับรัสเซียต้องใช้เงินลงทุนในการทำสงครามหลายแสนล้านบาทนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศรอบนี้น่าสนใจฮะเพราะว่าการต่างประเทศเนี่ย ถูกจับตามองหลังการประชุมเอเปกว่าสถานการณ์โลกจะไปถึงจุดไหน ยูเครนก็จวกชาติตะวันตกเร่งเร้าให้ทำการเจรจาชี้ไม่ต่างกับบอกให้ยูเครนยอมแพ้ ที่ปรึกษาผู้นำยูเครนระบุความพยายามของตะวันตกในแนวโน้มให้ยูเครนเจรจากับมอสโกหลังจากรบชนะในสงครามครั้งสำคัญนะครับ หลายแห่งเป็นความคิดที่แปลกประหลาดและเท่ากับเป็นการขอให้ยูเครนนั้นยอมแพ้ซึ่งความข้อเท็จจริงแล้วยูเครนไม่มีทางชนะเลย เพราะมันรบในยูเครนนะครับในขณะที่ระทึกมือปืนบุกสังหาร หมู่นะครับที่บาร์ LGBTQ ในสหรัฐอเมริกา1วันก่อนที่จะรำลึกถึงคนข้ามเพศ คนร้ายนะครับ1คนก่อเหตุสังหารผู้คน5รายได้รับบาดเจ็บ25คนภายในแหล่งท่องเที่ยวกลางคืนของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศในโคโลราโดสปริงรัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริกาก่อนถูกพวกนักท่องเที่ยวช่วยกันหยุดเอาไว้ได้ จากการเปิดเผยของทางเจ้าหน้าที่เหตุเกิดขึ้น1วันก่อนที่จะรำลึกถึงการฆ่าสังหารคนข้ามเพศด้วยเหตุความเกลียดชังนะครับในขณะที่ UN ก็มีการประณาม ทั้งสองฝ่าย มือมืดยิงปืนใหญ่ถล่มโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ยูเครนที่รัสเซียทำการยึดครอง โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในซาโปริเซียนะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครนนะครับถูกยิงปืนใหญ่ถล่มนะครับเหตุการณ์ที่เรียกเสียงประณามจากหน่วยงานเฝ้าระวังด้านนิวเคลียร์ของสหประชาชาติซึ่งระบุว่าการโจมตีลักษณะดังกล่าวเสี่ยงต่อหายนะนะครับสงครามนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ที่ใกล้เข้ามาทุกที ในขณะที่เลียวมัสนะครับดุ เตรียมตะเพิดเพิ่มพนักงาน Twitter หลังให้เลือกทำงานหนักหรือลาออก อภิมหาเศรษฐี ลีออน มัสก์นะครับกำลังพิจารณาไล่พนักงานของ Twitter ออกเพิ่มเติมอย่างเร็วที่สุดกล่าวนี้เล็งเป้าไปที่ฝ่ายขายและฝ่ายธุรกิจสัมพันธ์หลังพวกเขานะครับและพวกวิศวกรและพนักงานอื่นได้แห่ลาออกไป เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งจำนวนของ Twitter นั้นมีมากเกินไปสำหรับ จำนวนพนักงานนะครับในขณะที่ชาวเน็ตมึนพฤติกรรมของคุณลุงจีนที่ แข่งวิ่งมาราธอนไปก็สูบบุหรี่ไป นะครับ กีฬาเป็นยาวิเศษการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีสุขภาพนะครับแต่ชาวเน็ตรายหนึ่งทำให้สโลแกนดังกล่าวตกอยู่ในความสงสัยหลังเขาสูบบุหรี่ไปวิ่งไปในการแข่งขันมาราธอนซึ่งใช้เวลาราว3ชั่วโมง30นาที นะครับพฤติกรรมที่ก่อข้อถกเถียงในวงกว้างในสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งเขาอายุ50ปี เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะลุงเฉินวิ่งเข้าเส้นชัยลำดับที่574จากผู้แข่งขันทั้งหมด 1,500 คนในศึกมาราธอน ซินอันเจียงระยะทาง42กิโลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับโดยได้ทำเวลา3ชั่วโมง28นาที ในขณะที่งานเข้าผู้นำฮ่องกงติดโควิด -19 จากการประชุมเอเปกในประเทศไทยเผยพบปะกับบิ๊กตู่ด้วย นะครับจอห์นลีผู้นำฮ่องกงมีผลติดโควิด -19 เป็นบวกหลังจากเข้าประชุมเอเปกในกรุงเทพมหานครไม่กี่วันหลังจากที่เข้าพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และผู้นำประเทศอื่นๆรวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นเจ้าภาพแล้วก็จับมือพลเอกประยุทธ์ด้วย ซึ่งจากการตรวจร่างกายของพลเอกประยุทธ์พบว่าไม่ติดโควิด -19 ในขณะที่เยอรมนีเสนอนะครับส่งขีปนาวุธสกัดกั้นแพรติออตนะครับ ไปให้โปแลนด์หลังโดนมิสไซล์ของยูเครนนั้นหล่นใส่ รัฐบาลของเยอรมนีเสนอจะมอบระบบป้องกันขีปนาวุธเพลติออต นะครับให้โปแลนด์ใช้ปกป้องน่านฟ้าหลังมีขีปนาวุธลูกหนึ่งตกใส่พื้นที่ชนบทของโปแลนด์ จนทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีได้ให้กับสัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์นะครับบอกว่าเราเสนอไปแล้วว่าเราจะสนับสนุนการป้องกันภัยทางอากาศให้แก่โปแลนด์ทั้งด้วยฝูงบินยูโรไฟเตอร์และระบบขีปนาวุธเพลติออตเพื่อทำการป้องกันโปแลนด์ซึ่งความพยายามที่ผ่านมาก็พยายามที่จะให้มีการ ทำสงครามนิวเคลียร์นาโต้ไปลุมกินโต๊ะรัสเซียแต่ไม่ประสบความสำเร็จในขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นชี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้มีส่วนทำให้คนยูเครนทุกข์ทรมาน ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนทำให้คนภายในประเทศของเขาทุกข์ทรมานจากความเห็นของนายโยชิโรโมริอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นพร้อมตำหนิสื่อมวลชนแดนปาดิบมีความลำเอียงในการรายงานข่าวนะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางยูเครน ในขณะที่ G7 นะครับที่ UN ยกระดับมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือตอบโต้นะครับซันโว missile ไม่หยุดหย่อน กลุ่มชาติอุตสาหกรรมชั้นนำ G7 แถลงประณามเกาหลีเหนือกรณียิงทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปนะครับพร้อมทั้งเรียกร้องให้คณะ มนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติออกบทลงโทษที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเพื่อบีบให้เปียงยางยุติการกระทำเหล่านี้ซึ่งที่ผ่านมาก็คว่ำแล้วคว่ำอีกจนไม่รู้จะคว่ำอะไรแล้ว ในขณะที่กลาโหมของอังกฤษมีการเผยรัสเซียกู้วันเดียว 130,600 ดอลลาร์สหรัฐนะครับเส้นพิษต้นทุนสงครามยูเครน รัฐบาลของอังกฤษเผยรัสเซียระดมทุนมากถึง 130,000 ขอไปฮะ 13,600 ดอลลาร์สหรัฐภายในวันเดียวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและการเคลื่อนไหวที่สะท้อนว่าต้นทุนการทำสงครามยูเครนนะครับตามใบสั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เริ่มส่งผลต่อสถานะการคลังของรัฐบาลรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆกลาโหมของอังกฤษนะครับโดยรายงานว่านะครับกระทรวงการคลังของรัสเซียมีทางออกตราสารหนี้รวมมูลค่า 13,600 ล้านดอลลาร์ นะครับเมื่อพุธที่แล้วซึ่งถือว่าเป็นประวัติการณ์มากเป็นประวัติการณ์นอกจากนี้ยังประกาศตั้งงบป้องกันประเทศสำหรับปี งบประมาณ 2023 เอาไว้สูงถึง 5 ล้านล้านรูเบิลหรือประมาณ 48,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 3 ล้านล้านบาท สูงกว่าที่คาดหมายและคาดการไว้ถึง40%เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ผู้ก่อตั้ง TSMC แย้มมีแผนตั้งโรงงานผลิตชิปใน 3 นาโนเมตรในรัฐแอริโซนา มอริส ชางนะครับผู้ก่อตั้งและอดีต CEO บริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์นะครับ Manufacturing Company ได้ออกมายืนยันว่าทางบริษัทมีแผนจะใช้โรงงานแห่งหนึ่งในรัฐ แอริโซนาของสหรัฐอเมริกาเป็นฐานผลิตชิปเช็คนะครับเทคโนโลยีระดับ 3 นาโนเมตรแม้จะไม่ได้ข้อสรุปหรือยืนยันก็ตาม ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเรื่องของสถานการณ์ยูเครนตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนฮะ ว่ามีความพยายามจะดึง นะฮะนาโต้หรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เข้ามาร่วมในการทำสงครามนะครับหลังจากที่มีระเบิด ขีปนาวุธนะตอนนี้ก็ยืนยันชัดเจนว่าออกมาจากยูเครน ไปลงที่โปแลนด์ซึ่งทางยูเครนก็บอกว่าเป็นของรัสเซียนะฮะรัสเซียก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ของรัสเซีย ก่อนหน้านั้นนะฮะสหรัฐอเมริกาก็บอกว่า ขีปนาวุธที่มาตกที่โปแลนด์เนี่ยนะดูจากวิถีการยิงแล้วไม่น่าจะเกิดมาจากฝั่งของรัสเซียที่ผ่านมามีความพยายามจะประชุมด่วน นะครับของนาโต้เพื่อที่จะวางแผนตอบโต้รัสเซียนะครับแต่สิ่งที่เห็นในตอนนี้นะครับเยอรมนีก็ยอมส่ง จรวดต่อต้านเพทริออตนะฮะไปให้กับโปแลนด์นะเพื่อเป็นการปลอบขวัญซึ่งสถานการณ์ในเรื่องของสงครามในยูเครนจนถึงขณะนี้ นะยูเครนก็บอกว่าตัวเองชนะอยู่จะบอกให้ตัวเองยอมแพ้ได้ยังไง นะครับซึ่งความจริงแล้วสงครามในขณะนี้เกิดขึ้นในยูเครนไม่ได้เกิดขึ้นในรัสเซียถึงแม้รัสเซียจะถอยร่นกลับประเทศไปเลยนะ รัสเซียก็ยังคงชนะอยู่ดีนะครับเกมขณะนี้น่าสนใจเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นะครับที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก สภาวะเศรษฐกิจโดยส่วนใหญ่ทั่วโลกกำลังเข้าสู่สภาวะที่ถดถอยโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปนะครับรัสเซียก็มีการกู้ยืมมากขึ้นสภาวะถดถอยนี่เกิดจากสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธรวมทั้งสงครามพลังงาน กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับรัสเซียต้องใช้เงินลงทุนในการทำสงครามหลายแสนล้านบาทนะครับประกอบกับ นะครับสงครามที่กำลังเกิดขึ้นยาวนานกำลังเข้าสู่หน้าหนาวซึ่งโอกาสที่รัสเซียจะชนะมากกว่าแพ้แทบมองไม่เห็นความพ่ายแพ้ของทางรัสเซียรัสเซียถอยล่นมาตอนนี้ เพื่อปล่อยให้กับยูเครนนะครับหนาวเหน็บและที่สำคัญคือไม่มีไฟฟ้าใช้คือมืดมิดหนาวเหน็บและมืดมิดในเวลาเดียวกันนะครับมีการทำลายแหล่งพลังงานไฟฟ้าน้ำประปา นะครับแหล่งน้ำมันของยูเครนทำให้ตอนนี้ยูเครนเผชิญกับปัญหาทั้งหนาวทั้งมืดนะครับความอดอยากกำลังเกิดขึ้นในยูเครนซึ่งรัสเซียก็จะรอเวลาเพื่อที่จะเข้าไปทำการปลดปล่อยขณะเดียวกันในฝั่งสหภาพยุโรปก็ไม่ต่างกันฮะ อัตราเงินเฟ้อกำลังพุ่งสูงขึ้นการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นในหลายประเทศหลายประเทศไม่พอใจอะไรไม่พอใจ ที่รัฐบาลของตนเองไปให้การสนับสนุนยูเครนและส่งผลทำให้ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น ราคาพลังงานไม่ว่าจะเป็นก๊าซน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้น แต่ทางกลับกันฮะส่งผลทำให้นักท่องเที่ยวนั้นแห่เข้ามายังประเทศไทยมากขึ้นแต่สิ่งที่น่าจับตาไปมากกว่านั้น นะครับตอนนี้องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือรวมทั้งสหภาพยุโรป พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ เพราะถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์หรือเกิด สงครามโลกครั้งที่ 3 ขึ้นมา รอบนี้ฝั่งสหภาพยุโรปมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้มากกว่าชนะต่างจาก2ครั้งที่ผ่านมา นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงานไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป
Kick.